ทุกคนหนูอะไปอ่านเรื่องนึงมาใช่ไหม มันเป็นแบบว่าทฤษฎี เขาจะแบบว่าเขาบอกว่าเขาจะเหวี่ยงแบบโลกจะเหวี่ยงคนที่ เหมือนกันอะมาอยู่ด้วยกันทุกคน หนูคิดว่าน่าจะจริงนะ <laughs> เพราะว่ากลุ่มหนูก็ก็ไม่มีใครปกติเลยตอนนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าอืมน่าจะจริงแหละ เคมีตรงกันใช่น่าจะแบบว่าเคมีตรงกันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าตอนแรกจริงๆอะตอนแบบว่าเข้าหอมาตอนแรกใช่ปะก็แบบว่าเครียดมากเพราะว่ากลัวไม่มีเพื่อนเพราะว่าหนูอะเป็นคนที่แบบเข้ากับใครไม่เก่งแบบว่า แบบชวนคุยไม่เก่งหรือว่าเข้ากับคนยากมากอะทุกคน แล้วก็แบบไม่รู้จะเข้าหายังไงอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็มีโมเน่กับแพนเค้กที่แบบว่าคิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ ก็เลยเป็นได้เป็น roommate แพนเค้กนะคะ แต่ว่า เอ้ย roommate พี่พิมพ์ใช่ roommate พี่พิมพ์ตอนแรก ก็แบบว่า ตอนแรกก็แบบเกรงใจคือไม่กล้าคุยกับพี่พิมพ์เพราะว่า แบบหนูเป็นคนเข้ากับคนยากอะทุกคน แล้วพอ พอเหมือนตอนนั้นก็แบบได้ไปเที่ยวกันใช่ไหมแบบไปเดินห้างอะไรเงี้ย เขาก็ทักไปถามในกลุ่มมันจะมีกลุ่ม กลุ่มแบบกลุ่มรุ่นสามมาคุยกันอะไรเงี้ยก็ทักถามในกลุ่มว่าแบบว่าใครอยากไปบ้างเพราะว่าตอนเนี้ยก็ยังแบบว่าไม่ไม่รู้ว่า ใครสนิทกับใครหรือว่าแบบอะไรเงี้ยทุกคนก็ใครอยากไปบ้าง ก็ลงชื่อไปไปไปหนูก็ไปด้วยตอนนั้นเพราะว่าก็อยาก สนิทกับพี่ๆเร็วๆเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะเข้าหาไงใช่ปะ ก็เลยไปด้วยแล้วก็ตอนนั้นอะเหมือนเขาให้แยกกันเดินหนูก็เลย ได้เดินกับ พี่อีฟพี่ฮู พี่เปมั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกันทุกคนแต่ว่ารู้ว่ามีพี่ฮูปอะก็เลยได้ขอยืมตังค์พี่ฮูป <laughs> ก็เลยเริ่มสนิทกับพี่ฮูปคนแรกใช่เป็นคนแรกในรุ่นที่สนิทด้วย